สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับพาดีฟาร์ม นะครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อาการงัวเป็นไข้เขาเอิ้นว่าไข้ไข้สามวัน นะครับไข้สามวันหรือไข้ขาแข็งนะครับ อาการ เป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันนะครับ อาการไข้ขาแข็งนะครับ เริ่มต้นหนึ่งงัวจะไอ นะครับ ไอพี่น้องสังเกตงัวเจ้าของเด้อ นะครับงัวจะเป็นไอ เป็นไอนะครับ แล้วก็มีน้ำมูก นะครับ ซึม นะครับบ่กินหญ้า บ่กินหญ้าบ่กินนมนะครับเนี่ยสังเกตได้จากตัวนี้ นะครับ อาการไข้ นะครับ ตัวนี้คือเป็นไข้ขาแข็ง นะครับ หรือไข้สามวัน นะครับ เป็นได้แล้วอยู่ประมาณสองมื้อนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง นะครับมื้อที่สองแล้วนะครับ ที่เป็นไข้ นะครับ เบิ่งได้นะครับ เราสิซึมนะครับหญ้าบ่กินเด้อครับ หญ้าบ่กินนมบ่กินน้ำบ่กินนะครับสิยืนอยู่จั่งซี้ล่ะ คันได้นอนแล้วก็นอนบ่ลุกเด้อครับคันยืนแล้วก็ยืนแล้วบ่นอน นะครับ นี่ให้สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งงัวพี่งัวน้องนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับโรคตัวนี้ก็สิมาแรงแหน่จักหน่อย นะครับก็หมอนะครับให้โทรตามหมอเลยนะครับ โทรตามหมอมาฉีดยานะครับให้ยาลดไข้ ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับไข้ตัวนี้สิไข้อยู่ประมาณจักสามมื้อสี่มื้อ นะครับ หลังจากที่ได้รับยาแล้วอาการก็สิดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นตามลำดับ นะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งงัวเจ้าของเด้อนะครับคันซึมๆแบบนี้นะครับ ซึมแบบนี้ ไข้ตัวนี้ไข้หูบ่เย็นเด้อพี่น้อง ไข้หูบ่เย็นไข้หูอุ่น เพราะว่าตามปกติแล้วงัวเราถ้ามันไข้เนาะ ไข้นี่เราจับเบิ่งหู หูจะเย็น แต่ว่าไข้ตัวนี้หูจะอุ่นนะครับ ให้พี่น้องหมั่นสังเกตนะครับ อาการหลักๆเลยก็คือจะมีไอ มีน้ำมูกนะครับ น้ำมูกน้ำลายไหล นะครับ แล้วก็ซึมบ่กินหญ้าบ่กินอาหาร เวลาลุกเวลานอนก็สิลุกยากๆนอนยากๆนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ดูแลงัวเจ้าของนะครับ ซอยเบิ่งซอยแยงนะครับคันเป็นอาการแบบนี้ยืนเซาแบบนี้พี่น้อง โทรโทรตามหมอได้เลยนะครับ ให้หมอมาฉีดยา นะครับ เพื่อป้องกันเนาะเราก็บ่อยากให้มันเกิดการสูญเสีย เนาะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ